กับสวัสดีแฟนๆรายการ YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ ก็จะมาพูดถึงการ ทำฟิตเนสนะครับ หรือว่ายิมนะครับ ในส่วนของการทำยิมเนี่ยนะครับว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ ต้องใช้ งบประมาณอะไรยังไงอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศของยิมก่อนนะครับ ไป
Prepared to find myself again. I wanna fly over mountains. I wanna reach the end. I rise up from the ashes. I won't burn again. I'll find my way through the bitterness I'm feeling. I won't rest. I won't give up. I'm still healing. I'm still healing. Healing. I won't rest. I won't give up. I'm still healing. I fight the pain that I once let kill my vibe. I fear the day that
ครับก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็ ย้อนเวลากลับไป ประมาณเกือบๆจะหนึ่งปีแล้วนะครับ ก็ตอนนั้นผมก็มันเป็นช่วงโควิดพอดี ผมก็เลยเข้ามาทำยิมนะครับ ก็ประมาณเกือบๆปีหนึ่งละตอนนั้นนะเป็นช่วงโควิดระบาดรอบประมาณรอบสองนะครับ แล้วก็ธุรกิจยิมทุกที่อ่ะเขาก็ปิดตัวลงนะครับ ตอนนั้นผมก็มีงบงบอยู่ประมาณก้อนหนึ่งในเมื่อกิจการปิดตอนนั้นผมก็เลย คิดว่าเออน่าจะเปิดเลย เพราะว่าถ้าสมมุติเราเปิดตอนนั้นเนี่ยแล้วพอสถานการณ์กลับมาปกติมันก็จะง่าย เพราะว่าช่วงนั้นเหมือนพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆ มันลดราคาอะไรมันช่วงเขาทุกกิจการนะทุกธุรกิจคือมันมันขายไม่ออกนะครับ ช่วงลดแลกแจกแถมผมก็สั่งในช่วงนั้นนะครับ แต่คนอยากจะรู้ว่าแบบ เปิดยิมต้องต้องมีอะไรบ้าง จริง ๆ แล้วค่าเครื่องอุปกรณ์ weight training อ่ะมันมันไม่แพงอะไรขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้ถูกนะ คืออย่างสมมุติว่าเอายกตัวอย่างง่ายๆ เช่นดัมเบลอย่างเงี้ยแผงหนึ่งสมมุติว่าอ่าเป็นแบรนด์อเมริกาแบรนด์จีนก็ สามหมื่นต้องมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยสองหมื่นไปปลายถึงสามหมื่นกว่าถึงสี่หมื่น ก็คือแบบเป็นชุดเลยตั้งแต่ลูกอ่าถ้าเป็นห้าปอนด์ ถึง ห้าปอนด์ถึง ห้าสิบปอนด์นะครับก็แพงละ สองสามหมื่น up มีแน่นอนตั้งแต่ สองจุดห้า กิโลถึง ยี่สิบห้า กิโลเนี่ยก็ตกละ สองหมื่น ไปปลาย สามหมื่น ไปปลายนะครับแล้วแต่แบรนด์นะครับแต่สมมุติว่าดัมเบลลูกหนึ่งอ่ะไอ้ลูกเล็กๆมันจะไม่แพงหรอกมันจะไปแพงไอ้พวกลูกใหญ่ๆเช่นสมมุติว่าคุณซื้อดัมเบลมาคู่หนึ่งดัมเบลอ่ะกิโลหนึ่งมันจะตกกิโลถ้าแบรนด์ไม่ดังนะแบบเป็นดัมเบลแบบถูกๆเลยมันจะตกโลแล้วประมาณเก้าสิบบาทคุณก็คิดเอาสมมุติว่าสี่สิบโลอ่ะเอาเก้าสิบคูณสี่สิบนั่นคือหนึ่งข้างถ้าหนึ่งคู่เป็นเท่าไหร่ใช่ไหมอ่ะมันก็จะแบบ คือมีแน่ๆนะคู่หนึ่งมีแน่ๆนะหกเจ็ดพันนะนะครับคือแบบถ้าลูกหนักนะถ้าแบบอย่างยิมที่แบบเขามีดัมเบลเยอะแบบตั้งแต่ลูกสี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบโอ้อะอย่างผมคูณให้ดูเลยนะครับเก้าสิบคูณห้าสิบนะครับ ตกละข้างละ สี่พันห้าร้อย คู่หนึ่งก็ตก เก้าพัน นะครับ ก็คือแบบโอ้โหอย่างแพงเลยนะครับแพงมากเลยถ้าลูกห้าสิบเนี่ยคู่ละ เก้าพัน ละอันนี้คือแบบไม่ไม่ไม่ใช่แบบ ราคาแบบที่แบบเป็นแบรนด์จ๋านะไม่ใช่พวกแบบแบรนด์อเมริกาครับถ้าแบรนด์อเมริกาน่าจะแบบร้อยกิโลละร้อยกิโลละร้อยยี่ อะไรขึ้นไปอยู่แล้วนะครับทีนี้พวกเครื่องเนี้ยอ่าเครื่อง machine เนี่ยมันไม่แพงมากหรอกตัวหนึ่งมันก็จะตกแบบต้องมีตั้งแต่เกรดจีนเกรดอเมริกาเกรดอะไรตัวหนึ่งอาจจะตกประมาณมีตั้งแต่สามหมื่นห้า สี่หมื่นห้า ห้าหมื่นห้าถึงหลักแสนก็คือก็คืออยู่อยู่อยู่ที่ อยู่ที่แบรนด์นะครับ ทีนี้อ่าลู่วิ่งอ่ะมันจะมาเจ็บหน่อยตรงลู่วิ่งลู่ลู่วิ่งส่วนมากถ้าเอาแบบเป็นมอเตอร์ เอ ซี ขนาดห้าแรงหกแรงนะครับมันก็จะ มันก็จะมีความทนทานใช้ได้นานถ้าเป็นลู่ตัวเล็กไอ้พวกไอ้จอห์นสันบางยี่ห้อตัวเล็กที่อยู่บ้านครับที่ซื้อมาใช้ครับพวกโบเซ่นพวกอะไรเงี้ยผมไม่ได้ว่าแบรนด์อะไรเลยนะแต่แบบมันจะ ใช้การใช้ในยิมอ่ะถ้าเป็นอ่า ลู่วิ่งที่ใช้ในบ้านอ่ะไอ้พวกตัวเล็กอ่ะมันจะพังเร็วนะครับในยิมก็ต้องแบบขั้นต่ำสุดต้องเป็นห้าแรงขึ้นไปนะครับ ก็จะตกตัวแล้วประมาณมีแน่ๆนะห้าหมื่นอย่างขั้นถูกๆเนาะห้าหมื่นเจ็ดหมื่นแสนหนึ่งเงี้ยลู่วิ่งมีแน่ๆนะครับ ทีนี้ก็คิดเลยว่าแบบจะลงกี่ลูกอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นยิมอยากให้มีงบไว้สมมติว่าคุณคุณคิดว่าคุณมีงบมีงบประมาณไว้ลงกับเครื่องเล่นฟิตเนสนะ คุณมีงบสักเจ็ดแปดแสนอย่างเงี้ยคุณก็ยังเปิดไม่ได้นะเพราะว่าสมมติคุณลงเครื่องไปเจ็ดแปดแสนแล้วไอ้ไอ้ค่าจีปาถะทั้งหลายไอ้พวกไอ้จุกจิกอ่ะคุณก็ต้องมีนะคุณต้องมีค่าติดไฟในยิม อ่าค่าติดกระจกค่าตู้เย็นค่าแอร์ค่าเคาน์เตอร์ค่าที่นั่งแขกค่าสนามหญ้าเทียมถ้าในบางยิมมีนะหญ้าเทียมก็แพงอยู่แล้วนะครับตารางเมตรหนึ่งไม่ใช่ถูกๆแล้วก็ไอ้แผ่นกันกระแทกอ่ะไอ้พวก แผ่นยางกันกระแทกอ่ะ สี่สี่เหลี่ยมแผ่นเดียวเล็กๆอ่ะตกแผ่นละเจ็ดร้อยแล้วนะครับถ้าทั้งยิมอ่ะคุณก็คิดเลยมีแน่ๆสองสามหมื่นนะครับอ่าไหนจะ การตกแต่งยิมนู่นนี่นั่นอีก นะฮะไหนจะป้ายไฟยิมโลโก้นู่นนี่นั่นมันสรุปแล้วทีวีพัดลม ลำโพงฟังเพลงเงี้ยทำห้องน้ำอะไรเงี้ยคือมันจะมีไอ้จุกจิกสมมติคุณมีแปดแสนคุณเปิดไม่ได้ถ้าคุณมีแปดแสนคุณต้องมีค่าตกแต่งอีกประมาณสัก สักสามแสนไว้ในมือก็ได้นะฮะก็จะตีไปเท่าไหร่แปดแสนบวกอีกสามแสนก็ล้านเอ็ดอย่างเงี้ยอ่าโอเคอย่างนั้นน่าจะเปิดได้ แล้วก็น่าจะโอเคแล้วแต่ยิมนะแต่บางยิมถ้าต้องการหรูๆดีๆก็ล้านห้าสองล้าน อะไรขึ้นไปนะครับแต่ผมก็ไม่ได้บอกนะไม่เฉลยว่า <laughs> ใช้งบประมาณไว้เท่าไหร่เป็นเรื่องส่วนตัวเพราะว่าแต่ละยิมไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้ายิมใหญ่ๆหน่อยก็ หลักเจ็ดขึ้นไปแต่ว่าถ้าเป็นยิมที่แบบว่าเอออยากเปิดอยากหารายได้แต่แบบยิมเล็กๆแบบว่าเปิดเพื่อ train ลูกค้าก็แบบอาจจะไม่ถึงหลักเจ็ดอาจจะหลักหกไปลายๆแต่ว่าเครื่องคุณก็ต้องได้ตามราคาที่คุณมีนะเช่นเครื่องไทยประดิษฐ์อย่างเงี้ยยี่ห้อในไทยก็มีขายเยอะแยะแต่ว่ามัน movement มันต่างกันถ้าแบบเป็นนักเพาะกายสมมติผมอย่างผมไปเล่นแบบเครื่องที่ผลิตในไทยบางตัวผมไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่าเวลายกยกไปแบบ movement มันไม่ได้อะมันเวลายกอกเงี้ยมันก็รู้สึกแบบไม่เต็มไม่ feel ไม่เท่าไหร่ เวลา squeeze มันไม่โดนมันก็จะรู้สึกแบบไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะถ้าจะเปิดยิมนะถ้ามีงบสักก้อนหนึ่งผมแนะนำว่า ลงเครื่องจีนปุ๊บแล้วก็ ก็จีนก็โอเคนะทุกวันนี้อเมริกาก็ยิ่งโหแจ๋วเลยถ้าใครมีเครื่องลงอยู่อย่างทุกคนรู้จักอยู่แล้วแบรนด์อ่า Life Fitness Hammer Strength Cybex พวกฮอยพวกอะไรเงี้ยลงเลยครับของดีทั้งนั้นแต่คุณถ้าลงเล่นถ้าเล่นพวกนั้นเนี่ยต้องมีแน่ๆนะครับหลักเจ็ดขึ้นไปแบบแน่ๆนะครับหลักเจ็ดนี่แค่ค่าเครื่องนะไม่รวมค่าทำยิมนะถ้าถ้าสมมติบิ้วขึ้นสร้างเป็นยิมสวยๆก็ต้องมีอยู่แล้วค่าโครงสร้างตึกค่าอะไรเงี้ย สรุปแล้วเป็นเงินแต่ถามว่าเวลา รายได้ยิมอ่ะมันมันดีไหมถ้าลูกค้าวันหนึ่งสามสิบสี่สิบคนจริงๆรายได้ดีนะผมจะบอกว่ายิมก็เป็นธุรกิจที่แบบเออมันสบายมันสบายตรงที่แบบว่าตอนเปิดอะลำบากตอนที่สร้างอะลำบากแต่ตอนที่ทำงานอะมันสบายตรงที่ว่า มันมันเหมือนเราบังคับหุ่นยนต์อะ เครื่องเล่นทุกอย่างมันมันเป็นแบบสิ่งที่ไม่มีชีวิตเว้ยแล้วคนก็มาใช้มันคนก็มาเสียค่าบริการในการใช้มันอย่างเงี้ยวันหนึ่งคุณมีแน่ๆนะครับแบบ พันอัพนะครับอย่างไม่ได้เลยอย่างไม่ได้เงินเลยจากธุรกิจนี้นะแต่ว่าคือแบบค่าแรงขั้นต่ำคนเรามันก็สามร้อยใช่ป่ะถ้าได้เงินหลักพันแบบที่แบบนั่งเฉยๆมันก็ถือว่าดีนะครับทีนี้แบบคุณเก็บกินไปจน มันคืนทุนก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับแต่ว่าอย่างยิมใหญ่ๆกรุงเทพเงี้ยหรือว่าในแถบต่างจังหวัดจริงๆอ่ะถ้าทำดีๆนะไม่ไม่ไม่มีสถานการณ์โควิดหรือไม่โดนสั่งปิดนะรายได้มีแน่ๆหลักหกอยู่แล้วยิมนะครับ ต่อเดือนนะครับก็ถือว่าดีธุรกิจนี้ก็ดีจริงๆทำธุรกิจอะไรก็ดีแต่ว่ายิมก็ถือว่ามันผมที่ผมเลือกทำยิมเพราะว่าผมแม่งเป็นคนขี้เกียจ ถ้าให้ผมไปทำกับข้าวขายคือต้องมาเตรียมอาหารต้องมาเตรียม เนื้อเตรียมผักเตรียมน้ำซุปโอ้โห ไหนจะล้างจานอีกไม่ไหวฮะอย่างนั้นแต่ถ้าทำยิมมันก็ตอบโจทย์ลงทุนลงทุนไปตุ้มเดียวจบนะครับ สรุปแล้วหลายคนอยากจะรู้ว่าทำยิมมีอะไรบ้างนะฮะคุณก็ต้องมีเครื่องเล่นมีลู่วิ่ง อ่ะเครื่องเล่นสัก ไหนจะอกหลังไหล่แขนขาก็ว่ากันไปสิบกว่าเครื่องแน่นอนนะฮะลู่วิ่งอย่างน้อยยิมหนึ่งควรจะมีสักหกเจ็ดลู่นะฮะก็แล้วแต่แต่ว่าผมมองว่ามันควรจะมีประมาณนั้น จริงๆเครื่องก็ประมาณนี้เราพูดกันคร่าวๆแล้วก็ แอร์อีกอะ ถ้ายิมไหน open air ประเทศไทยมันก็คงไม่เหมาะถูกไหมเพราะว่ามันเป็นเมืองร้อนน่ะ ถ้าคุณเปิด open air ลูกค้าไม่มาแน่ช่วงบ่ายเขาก็มาตอนเย็นแล้วเขาบางคนเขาก็ไม่ได้อยากจะมาเล่นแออัดเพราะมันเป็นยุคโควิดนะฮะ ก็ต้องแต่ยุคนี้ก็ไม่เหมาะเปิดแอร์นะแต่ว่ามันก็ต้อง สุดท้ายก็ต้องแอร์ไม่งั้นเล่นไม่ไหวนะครับยก weight ร้อนนะฮะ แล้วก็ยิมก็ต้องมีแอร์มีพัดลมให้ระบายอากาศอากาศสำคัญในการ ทำยิมเพราะว่า มันสมมติผมไปเล่นยิมที่ร้อนอบอ้าวให้ผมไป squat ผมก็ไม่อยากเล่นละมัน เหนื่อยนะฮะ มันหมักหมมด้วย ทีวีอย่างเงี้ยก็ติดจอใหญ่จะได้มี motivation ให้ลูกค้าดูนะครับ เนี่ยเราคุยกันมากี่นาทีแล้วเจ็ดนาทีแล้วนะฮะก็ประมาณนี้สนใจสั่งซื้อเครื่องก็ ไปดูเอานะฮะตามเว็บไซต์มีเยอะแยะนะครับจริงๆอ่ะถ้านำเข้าเองจากต่างประเทศมันก็ได้เยอะนะฮะแล้วก็คุณภาพด้วยถ้า ซื้อผ่านนายหน้าก็จะ มี ค่านู่นนี่นั่นอีกนิดนึงนะครับไม่ขอบอกดีกว่า <laughs> โอเคสำหรับวันนี้Khoon Muscle Man ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Won't give up, I'm still healing. I'm still healing.